Du?
เผ็ดไหม
Ja.
ฟืนเม็ด พริกห้าเม็ด เผ็ดไหม ฟืน
Wollen wir neue Filme?
ฟืนซิลี่ เอ้ยซีเบนซีเบนซิลี่เจ็ดเม็ด เผ็ด <laughs> อย่าอย่าอย่า
Beste Tipp du.
เออ
Na, was denn?
อร่อยไหม
Mhm.
อ่าอือฮะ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 โอ้โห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 ไม่มีอะไรเลยวันนี้ไม่มีขนมเลยวันนี้เออเงี้ยเงี้ยเงี้ยโอ้โหมาไม่มีขนมให้กินสักตัววันเนี้ยไปสวนมากำลังออกเนาะเอาปลาไปให้พี่สาวก็พี่เขยกำลังกลับบ้าน กลับบ้านบ่ายสามจะบ่ายสี่โมงละเพิ่งออกจากไร่สวนมาพี่น้องไปนอนนั่งเล่นกันพักหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง <laughs> เพื่อกลับชีวิตอย่างนี้แหละพี่น้องอยู่เมืองไทยถ้าไม่ได้ไปไหนนะทางกลับบ้านเส้นหลังพี่น้องทะลุโรงพยาบาลนะเป็นทางในหมู่บ้านโรงเรียนกำลังเลิกโรงเรียนอนุบาลนี่เป็นตลาดนะตลาดเก่าแก่เนาะรถนักเรียนสุเล นี่นี่บางทีเดนเคมันเล็กตุ่งนะบันเล็กตุ่งนี่เล็กตุ่ง รถนักเรียนนะพี่น้องมันติดไฟแวบแวบแวบ อย่างก็รถไอ้ ฉุกเฉินรถพยาบาลรถโรงพยาบาลเลยนะคะ ทำให้ อืมยายปาก็ไม่รู้นะเขาติดเพื่ออะไรนะพี่น้อง อืมรถไก่ย่างควันขโมงทรงเสงเลย ไก่ย่างถูกเผา ฮะ โย
Wo
เนี่ยชิคเก้น
Ja.
ไม่รู้ นี่
Du.
นี่นี่นะ ไม่รู้ผมอันตรายโอเฟนสโลเซนเนี่ย เนี่ยทางนี้ก็ทะลุ นะ ทะลุโรงเรียนเนาะเอ้ยทะลุโรงพยาบาลนะ ตรงสามแยกเป็นฝั่งอีกฝั่งเป็นโรงพยาบาลนะพี่น้อง สามแยกตรงเนี้ย เนี่ยโรงพยาบาลพี่น้อง โรงพยาบาลศรีศาสนาลัยอ่า ทางไปหนองอ้อนะทางไปหนองอ้อที่จะไปบ้านยายปาพี่น้อง นี่เส้นทางไปวิทยาลัยพี่น้อง นะ นี่บ้านเจ้านายลูกสาว นี่ทางไปอ่า บ้านยายปานี่โรงงานนะพี่น้อง โรงงานเหมือนโรงงานผลิตของหน่วยไฟฟ้าหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ทางไปนี่ก็จะเป็นทุ่งนาทั้งสองด้านเลยพี่น้องทุ่งนาข้าวนะคะ นะคะ ทุ่งนาข้าว เขียวชอุ่มสวยงามเด้อพี่น้องเอ้ย ยายปาอยากวิ่งเล่นตามคันนาจังนึกถึงสมัยก่อนๆนะพี่น้อง อยากวิ่ง นะตามคันนาน่ะมีความสุขนะ <laughs> ภาคนี่ก็เหมือนกันพี่น้องคันนานะคะภาคที่คุณตาเนี่ย เป็นนาเหมือนกัน นะคะ นี่ก็จะ เข้า นะตรงเป็นสามแยกนะพี่น้อง เป็นทางเข้าบ้านเข้าหมู่บ้านที่ยายปาอยู่พี่น้อง บ้านดงยางนะคะ นี่ค่ะ แถวหมู่บ้านยายปาเขาก็จะทำไร่อ้อยนะคะไร่อ้อยไร่ข้าวไร่ เดี๋ยวนี้ก็มีหลายอย่างนะสวนยงสวนยางสวนมะนงมะนาวพี่น้อง ทางเข้าบ้านหมู่บ้านยายปาเข้าหมู่บ้านนะ เข้าไปนี่ก็เป็นสุดสุดหมู่บ้านนะเป็นหมู่บ้านยายปาอยู่แล้วจ้ะ เขาเรียกหมู่บ้านดงยาง หมู่บ้านที่ยายปาอยู่พี่น้องบ้าน ห่างๆกันนิดๆนึง ทางไปอ่างนะคะพี่น้องเส้นทางนี้คือไปอ่างด้วยนะ ยายปาอยู่ น่ะฤดูใบไม้ร่วงใบซักร่วงเต็มทางเลย อืม เจ้าหมาที่ขโมยชอบเข้าบ้านพี่น้อง <laughs> ถึงแล้วถึงบ้านยายปาแล้วค่ะ จ้า บ้านคุณยายคุณยายปา มาถึงบ้านแล้วคุณตาขับรถเข้าบ้านแล้วพี่น้อง นะคะ บรรยากาศหกโมงแรง หกโมงเย็น เนาะ อยู่บ้านไม่ได้นะทำกับข้าวกินไม่ได้ ออกไปกินร้านอาหารด้วยวันนี้พี่น้องฝากท้องร้านอาหารเพราะว่าน้ำประปาไม่ไหลนะคะ ไม่รู้เขาจะปล่อยตอนไหนหรือว่าจะเสร็จตอนไหนหรือพรุ่งนี้เช้าไม่ทราบได้นะ เราก็เลยต้อง ไปฝากท้องที่ร้านนะคะ เพราะเรากระทะไฟฟ้าไฟฟ้าไม่มีมีเตาแก๊สแต่ไม่มีน้ำนะ ที่จะทำความสะอาด หมู หรืออาหารหรือผัก บรรยากาศพี่น้องยามแรง ตะวันตกดินไปแล้วนี่หกโมงกว่าหกหกโมงแปดนาที